สวัสดีครับลุงบอยนะครับ Daddy จรจัดวันนี้นะครับผมไปวัดบางชันมานะครับไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณมานะครับเพื่อที่จะขอพรท่านนะครับให้กิจการที่ผมทำอยู่เนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะครับขายของให้เฮงๆนะครับร่ำรวยร่ำรวยทีนี้ผมก็ไปเห็นนะครับเขาจุดธูปเสี่ยงดวงกัน ตัวผมเองนะครับก็ไม่ค่อยจะมีดวงอะไรกับเขาแล้วครับซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มายังไงก็ไม่เคยถูกกับเขาสักที วันนี้นะครับผมจะลองเสี่ยงดวงดูนะครับโดยที่ผมขอธูปเข้ามาแล้ว4อันแต่ผมจะไม่เป็นคนเลือกธูปเองครับผมจะให้น้องมะลิช่วยเลือกให้ดูซิว่าเจ้ามะลิเนี่ยจะให้โชคผมได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปให้เจ้าน้องมะลิเลือกธูปดูว่า น้องมะลิจะเลือกธูปอันไหนนะครับแล้วเลขที่ได้จะเป็นเลขอะไรนะครับวันถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวถึงบ้านแล้วผมจะให้น้องมะลินะครับช่วยเลือกธูปให้แล้วเดี๋ยวลองจุดดูกันนะครับว่าเป็นเลขอะไรโอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าโอเคไปเจอกันที่บ้านนะครับผม นี่นอนอยู่นี่เองมะลิ ไป ไม่ต้องมาทำตัว เหงาเหงาเหงามานี่เร็ว มา มาเร็ว ดูเสียง มะลิ ไป ขึ้นมานี่แป๊บนึงเร็วเดี๋ยวจะให้ช่วยอะไรหน่อยเร็ว นะ มาเร็ว นี่ครับเอามาแล้ว เดี๋ยวเรียกเจ้ามะลิมาช่วยเลือกให้ ดูซิว่ามะลิจะเลือกได้เลขอะไรนะครับ รอมะลิแป๊บหนึ่ง อ่ะเร็วเนี่ยเขี่ยให้อันหนึ่งเขี่ยให้อันหนึ่ง เลือกดิเอาอันเดียวพอ เขี่ยมาเขี่ยมา เขี่ยเร็ว เขี่ยให้หน่อย เลือกให้หน่อย เร็ว เร็วเลือกให้หน่อยเนี่ยเลือกให้หน่อยเนี่ยเลือกให้หน่อย เลือกมาอันหนึ่งเนี่ยเขี่ยให้หน่อยเร็ว เขี่ยให้หน่อยเร็ว เขี่ยมาอันไหนอันไหนอันไหน อันไหนเขี่ยอันนี้เหรอ ไหน เอาไหนเขี่ยก่อนเร็วเขี่ยก่อนนะเขี่ยเขี่ยก่อนเร็วทีเดียวเร็ว อันไหนอันไหนอ่ะ เขี่ยให้หน่อยนี่อยู่นี่แล้ว เลือกก่อนหน่อยดินี่นี่อ่ะ เร็ว เร็วเขี่ยให้ก่อนนี่อ่ะอันเดียว เร็วหน่อยเร็ว เร็วอันเดียวเร็ว มาเขี่ยหน่อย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 นะ เอาไหนเร็ว อันไหน อันนี้เหรออันนี้เหรอโอเค อันนี้นะ อันนี้นะ นี่ ได้แล้วครับเลือกมาอันนี้ เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นเลขอะไร ขอบคุณมากครับเดี๋ยว ดูก่อน ขอบคุณมากค่ะมะลิเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามะลิจะให้โชคหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเรามาจุดกันนะครับ ดูว่าจะได้เลขอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะไปหาซื้อกัน ไม่รู้จะได้เลขอะไรมีขายหรือเปล่า เสร็จแล้วเดี๋ยวปักแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าจะได้เลขอะไร เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเอ้า เลขอีหยังวะเนี่ย113ใช่ไหม ใช่ป่ะหรือว่าตองหนึ่ง น่าจะเป็น113นะครับมันมีงองอตรงนี้ด้วย โอเค น่าจะเลขนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะมีขายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในแอปเป๋าตังก่อน นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปดูที่ตลาดกัน โอเคได้ละไป
จากนั้นนะครับผมก็เข้าแอปเป๋าตังนะครับเพื่อที่จะทำการซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ80 บาท พอคีย์เลขเข้าไปนะครับสรุปว่า เบิร์ดครับไม่มีครับเลขหมดซะงั้น ก็ลองเข้าไปดูหลายๆรอบนะครับก็ หมดนะครับมีแต่เลขอื่นก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปซื้อเลขที่ตลาดนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ครับ เมื่อกี้หาดูในแอปเป๋าตังแล้วแต่ว่าหมดแล้ววันนี้วันที่11แล้วนะครับในแอปก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูที่ตลาดกันนะครับว่าจะมีเลขนี้หรือเปล่านะครับแล้วเจ้ามะลิน้อยของเราจะให้ โชคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูที่ตลาดกันนะครับ
สวัสดีวันที่ 12 โอเควันนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปค้นหาลอตเตอรี่กัน นะครับเลขที่เจ้ามะลิมัน หยิบให้เราเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่ามันจะมีเลขนั้นหรือเปล่าแล้วก็จะมีลอตเตอรี่80 บาทหรือเปล่าเนาะโอเคตอนนี้ถึงตลาดแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ โอ้ เจ้า113เป็นเลขดังซะงั้นขายต้อง110 บาท ร้านที่80 บาทก็ไม่มีนะครับ มาดูร้านอื่นดูก่อน โอ้ยไม่มีเลย ถ้า110 บาทซื้อดีป่าวะเนี่ย นี่นะครับมีอยู่ หนึ่งใบอันนี้มีใบเดียวนะ113มีไหมครับ113มีบ้างมีใบเดียวเหรอ
113
ใช่
มี713 5ใบ
โอเคครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ตอนแรกกะจะมาหาเลขที่ขาย80 บาท ที่ไหนได้หมด เลขเขาบอก113มันเลขดังนะ เลขพุ่มพวงอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยไปได้ร้านแพงมา100นะครับเลขนี้ วันนี้วันที่12แล้วเดี๋ยววันที่16ไปลุ้นกันนะครับว่าจะถูกหรือเปล่าเจ้ามะลิจะให้โชคหรือเปล่า สัตว์จรจัดต่างๆนะครับถ้าผมถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมานะครับเตรียมตัวได้เลย นะครับ เราจะไปบริจาคกันให้ตามที่ต่างๆนะครับโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Daddy จรจัดด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ